สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่ตินก็ตามมาดูหน้างานค่ะ
พี่ตินลองดูด้วยว่าหมดเป็นแสนแสนกว่าบาท หมดไปแสนสี่ มันจะเป็นยังไง คุ้มกับเงินแสนสี่ที่ลงทุนไปหรือเปล่า
มันเงือกนะ
เล็กอะ
อ่า
เล็กฝาขางมัน เราจะต้องเอามาเปลี่ยนใส่ วันนั้นเขาล้างบูมอาร์มแต่เขาไม่ได้ล้างตัวมันเขาล้างบูมอาร์ม ตรงที่มันดำๆ บอกเขาบอกเขา ของกันของกันเสร็จแล้วก็ย่างขามาหันนี่ดิ
ครับ
โอ้ มาจังหวะพอดีดินดินหมดพอดีมาจังหวะดินหมดพอดี
หมดพอดี
ให้พี่ตินลองบ้าง
อืม
พี่ตินลอง
ฮะ
ลองตักนะ
ลอง
อ๋อ
มาเดี๋ยว
ลองให้ดูหน่อย
เดี๋ยวถือโทรศัพท์ให้ มา
ลองแล้วก็ดูให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างมันต้องปรับจูนอะไรอีกไหม
ให้ปรมาจารย์ลองให้ดูหน่อย
ถ้าขาดก็ผมเอากลับเลยนะ
ฮะ
จะเลิกก็เอามาแล้วเออจะเลิก
เทเลอร์มาแล้ว
โอ้ได้พี่
เนาะ
<laughs> ได้เลย
ขาดทุนสักแสนหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ค่ะค่ะ <laughs> ไปพี่ไปลองให้ดูหน่อย
เนี่ย
ร้อยห้าสิบเก้า
ไอ้รุ่นนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ตอนนั้นผมผมมีแม็กทีเนาะ
ครับ
แม็กทีไฟฟ้าเนาะ แล้วผมไปดูร้อยสี่สิบป๋าหงวนอ่ะ
อ๋อ
ป๋าหงวนแกว่าเฮ้ย นี่นี่ใช้ดีใช้ทน เอฟ เค ศูนย์สี่ห้าน่ะ
อืม
ผมก็ไม่เชื่อผมมองไปแล้วมันทรงมันโบราณมากเลยเนาะ
ครับตอนนั้นตอนนั้นสมัยนั้น
อ่า อ่าผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อป๋าหงวนพอไปไปมาพอผมได้มีแม็กทูศูนย์สี่ห้ามาใช้ ผมติดใจเลย
คำป๋าหวนนี่ศักดิ์สิทธิ์เลย
ใช่เพราะเกเล่นมาก่อน
ครับใช่ใช่
แล้วแล้วอย่างคนเล่นใหม่ๆอ่ะเขาก็ดูว่าแม็กทูมันโบราณเนาะ
ใช
มันดูทรง่มันไม่สวย
ผู้หญิงไม่ชอบ
ใช่
ผัวชอบเมียไม่ชอบ
ครับแต่จริงๆแล้วอ่ะพอเราได้สัมผัสอ่ะมันอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่แหละไอ้นี่แหละสัมสัมผัสแล้วไอ้นี่อมตะที่สุด
เนี่ยเรา เนี่ยเราก็เลยต้องฟังคนที่เขาเล่นมาก่อนบางหวนแกพูดถูกหมดเลยแกว่ามันใช้ดีใช้ทน
อืม ครับ
ใช้อึด
เป็นไงสภาพ
นะ
สภาพเป็นยังไงบ้างดูให้หน่อย
ก็สวยอยู่ด้วยล่ะ สะอาดอยู่ไม่มีเยอะเลย
โอ้ช่างวินฟาดไปล่าสุดสี่หมื่นกว่าบาทจะเยิ้มได้ไง
ผมรอดูหน่อย ฮะ
ล่าสุดช่างวินมาเอาเงินไปสี่หมื่นกว่าบาท
ทำอะไร
มอเตอร์สวิง
อ๋อ
กับเปลี่ยนซีลเนี่ยกระบอกตัวยก
นี่นะ
ครับ อ่าพี่ลองขับดูซิว่า control อะไรมันไม่ balance อะไรตรงไหนไหม
ไม่แท็กใหญ่เนาะ
ลองลองดู ดึงแรงแรง แรงแรงๆเออ คนที่มี Mark Two ต้องให้พี่ตินลอง คันเร่งแข็งมากเลยนะ แต่ยืนบนบนนี้มันเดิมอันตราย เร่งอีกเร่งอีก ให้พี่ตินลองดูว่าผมจะต้องหมดอะไรบีเอ็มไปเยอะ ไงเด็กคนนี้หรือเปล่า
เสียงก็สว่าง
ไม่เร่ง ไปไม่อีกไป เดี๋ยวเจ๊เอากลับเลยนะครับ ลืมทำคอนเทนต์ในรถเทรลเลอร์พี่ตินนะขึ้นกาฟิลนะลืมไปเลย
ขึ้นได้ปะ
ได้เห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าก็ ผมจะนั่งที่ ลองดู
ไปน้ำ
ในหน้าที่รับงานไว้ โคตรดีเลย
ใส่อีก
โอ้ลูกพี่เอ้ยไม่ใช่งานหมอ
แบก แบกด้วยนี่ <laughs> งานแบก เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้บักลาคือออกมาหลายแท้ ต้องเร่งเครื่องอีกค่ะ <laughs> ประตูเปิดไม่ได้ โอ้ย ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลย <laughs> ต้องเร่งเครื่องค่ะ เมื่อกี้มันช้าไป โอ้ เร่งเครื่องใหม่นะคะนี่ เร็วกว่าเดิม
ลงได้หรือเปล่า ลงให้ได้เด้อ
มีแอร์ปะก่อคันนี่
พี่พี่ พี่เตียน
บ่ได้ยิน
ตีนตีนตีนยังเออนั่นแหละใช่ต้องใช้ตีนด้วยกระทืบด้วย
<laughs>
การ์ตูนไม่ได้ใส่จระบีก็น่าจะจระบี
เอ๊ะเรื่องนี้มัน
มันเป็นยังไงบ้างต้องปรับปรุงอะไรไหมแนะนำหน่อย
มันก็ดีเลยล่ะ
มันช้า
ฮะ
ช้าไหม
มันมันช้ายก
อืม
ครับ
นั่นแหละเต้เขาบอกว่ามันช้า
ไอ้ตัวไงเมื่อกี้เร็วแล้ว
ต้องปรับตรงไหนนี่
ปรับตัวยกกันเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้แหละดีแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
มันเร่งขึ้นได้อีกสายก็เร่งมันฝืด
มันใช้ได้นาน
มันถ้าเราจะปรับตัวยกมันต้องไปปรับตรงแพ control ป่ะ
ไม่ไม่รู้แล้วช่างวินก็ตั้งให้แค่นี้ป่ะ
แกบอกว่าแค่นี้แหละถ้า
เออแค่นี้ก็แค่นี้แหละ
เออถ้าขับอยู่อย่างเงี้ยแค่นี้พอ
ครับ ไม่ต้องเอาเร็วหรอก
ถ้าเอาเร็วมันสายมัน
ใช่
สายที่มันเปื่อยๆมันเยอะเดี๋ยวมันจะแตก
ครับ ไม่ต้องเร็วรถเอาแค่ทำงานเสมอทั้งวันพอ
ทั้งวันเนี่ย
ครับ นี่ Mark Two ขนาดขนาดเนี้ยสวิงไม่ดังกึกเหรอ Mark Three ทุกคันนะ Mark Three น่ะ
กึกๆเลยเนาะ
เออกรูเวลาเบรกอะสั่นทั้งหัวเลย อันนี้ยังนิ่มอยู่ นี่ผมชอบตัวนี้แหละ Mark Two อะ
ผมไม่ชอบตรงที่ซ่อมหมดไปแสนสี่เนี่ยแหละ
คุ้มแล้ว
โอ้หมดเยอะจริงๆ คุ้มไหม มันจะไปคุ้มตรงไหนยังไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยเนี่ย
ใบสดโคตรใหญ่เลย
<laughs> รถซื้อมาจากอะไรนะเสียอะไรนะ อ่าอะไรนะอะไรนะขุนดันขุนอะไรนะอขุนอะไรนะ
เนี่ยนะ
ขุนดันป่ะชื่อแกนั่นแหละ
เออ ใช่ไหม
ลูกค้ากาฬสินธุ์ซื้อไป
อ่า
แล้วผมก็ แกเขาบอกว่าเขาอยากได้ที่เขาก็เลยบอกให้ซื้อซื้อให้หน่อยมาช่วยซื้อให้หน่อย
อืม
พอดีช่วงนั้นกาฟิวยังไม่กลับมา จะเอารถลงบ่อก็เลยไปซื้อมา
มีแอร์ไหม
แอร์เย็นไหมได้ไหม
เย็นอยู่ น่าจะลืมแหละ
ใช้จะลืม
อืม
ถ้าสภาพนี้ใช้จะลืมใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องเร็วหรอก
แล้วคันนั้นมีใครไปดูอย่างมาร์คที
ยังยัง
ให้ช่างบินไปทำหรือยัง
ยัง
อ๋อเอาไว้ก่อน
ครับ
คลิปใหม่นะพี่
นะ อ๋อได้คำแนะนำดีๆจากพี่ตินนะครับ
เมื่อกี้มันตัด อ้าย
เขาก็ใช้งานอยู่เท่านี้แหละเขาไม่ได้เขาไม่ได้เร่งอะไรมากมายหรอก นั่งไปดูหน้างานกับเต้สองร้อยเที่ยว เขาลงตรงดีดบ้านยกบ้าน
ง่ายเนาะ
พี่ตินบอกว่าสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะทำงานได้ทั้งวันเลย โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ